สาวสวยสุดหุ่นดีประจำบ้านนอนเบียดอ่างนั่นเอง หุ่นดีจริงเปล่าวะ โอ้โห กลมขนาดเนี้ยกูว่าไม่ดีไม่ได้แล้วว่ะถ้าไม่มีหัวกับลูกกระตานี่กูนึกว่าลูกฟุตบอลนะเนี่ย บูบี้อีกแล้ว มาพร้อมกับนนอูดตาแป๋วโอ้ยกูไม่อยากจะแซวพวกมึงสองตัวเนี่ยไม่ต่างกันเลยว่าแต่เบียดอ่างนี่มันอ้วนกว่านี่หว่า มึงเป็นรุ่นน้องนะเบียดอ่าง โอ้โห อายุห่างกันตั้ง3 ปี ถ้าพูดให้เข้าใจดีๆเนี่ยนนอูดอายุ 4 ปีแล้วนะท่านผู้ชม มานนอูดค่อยๆลงนะลูกนะอึบอึบระวังระวังระวังพุงระเบิดนะลูก อุ้ยอูดทำไมน่ารักจังเบียดอ่างลงมาด้วยอึบอึบโอ้โหรีบลงไปไหนเนี่ยเราเนี่ยใจเย็นๆวันนี้เราก็จะมาให้เบียดอ่างกับนนอูดแข่งกิน เอาพวกมึงจะไปไหนกลับมาก่อนเบียดอ่างอุ้ยอูดก็ตามไปแล้ว เดี๋ยวโยนไปเลยดีกว่าไม่แมลงสาบปุ๊บอุ้ยหันปั๊บเลย ไม่สายกินเหมือนกันเฮ้ยใครจะได้ก่อนนี่อูดเอาไปแล้วอูดอูดเฮ้ยจะอูดหรือจะอ่างจะอูดหรือจะอ่างอุ้ยจะอูดหรือจะอ่างเอาอ่างอ่างเหมือนไม่พอใจอุ้ยจะอูดหรือจะอ่างโอ้โหแล้วพวกมึงดูไอ้อูดกินดิอูดมึงสวบหน่อยดิมึงกินตรงนั้นมันถึงไหมเนี่ย <laughs> เอาเบียดอ่างเอาตัวนี้นี่โยนไปให้แล้วนั่นกินข้างหลัง ข้างหลังอะเอาอ่างอุ้ยอุ้ยอ่างอุ้ยหยุดหยุดอุ้ยอูดเป็นอะไรบ้างอูดอูดโอ้ยไม่มีแผลนะครับผมโอเคอยู่ อันนี้คือคาบนะครับคาบน้องอูดนะไม่ได้เกี่ยวกับแผลมึงเนี่ยมึงไปกัดเขาทำไมมานี่เลยมานี่อู้เอาอีกเอาอีกอันเนี้ยเอาโยนไปแล้วเนี่ยนั่นดูมันดูมันดูมันโอ้โหเบียดอ่างอูดกลัวเลย ดูมันกินคนเดียวกินคนเดียวสบายใจมับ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 ไหนดูใกล้ๆดิปะโถ เดี๋ยวดูมันกินใกล้ๆแลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้นโชว์นี่แลบลิ้นโชว์แลบลิ้นโชว์อีกโอ้โห ไปกัดคนอื่นเขาแล้วแลบลิ้นโชว์เบียดอ่างมึงอะนี่ <laughs> หน้าเบิร์ดกระโหลกมากเลยเนี่ยไม่ต่างจากห้าวเลยอูดเอาไหมลูกอูดนี่เอาอูดไม่กินเลยอะทุกคนเบียดอ่างอะเนี่ยแน่เนี่ยอย่าหันหน้าจะตีกันแล้วนี่อ่าง เอาไงดีกินไปเลยกินไปเลยอูดเดินหนีไปละอ้าว กัดแล้วทำไมอะแมลงสาบขี้แตกแล้วมึงไม่กิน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 เอาอ่างโอ้โหอย่าให้ผิดหวัง อูดไม่ได้กินเลยมึงกินคนเดียว <laughs> โอ้สงสารอูดเลยกูเอาตัวเล็กไปเบียดอ่างเอาตัวเล็กเนี่ยคำเดียวเอาให้หมดเลยเพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะกินยากนะครับเพื่อนๆนี่เอากินเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหมุนให้โอ้ยโอ้ยนิ้วกูโอ้ยอ่างเอ้ยหมดความสนุกแล้วมึงไปกัดอูดนะวันนี้เอา เอาให้ได้เอาให้ได้เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอามึงหยุดทำไมเนี่ยเอาหาย มาอูดมากลับมาลูกกลับมาอุ้ยไม่ต้องไปกลัวมันเบียดอ่างนะกัดมันคืนดีโอ้โห มาเอาอีกทีลูกพี่เอาอีกทีปึ๊บปึ๊บเอาเบียดอ่างเบียดอ่างเอาใครจะกินใครจะกินนี่อุ้ย <laughs> กินไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมโยนไหมโยนไหมน่าจะเบียดอ่างกินตัวเดียวแหละอูดมันกลัวไปแล้วอะมันโดนเบียดอ่างกัดไปแล้วอะใช่ไหมดูดิโอ้โหเบียดอ่างมึงรังแกรุ่นพี่นะเนี่ยเอาโอ้โหกินได้ไหมเนี่ยกินได้ไหม ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจัดไปเบียดอ่างจัดไปเบียดอ่างโอ้โห โอ้ยกูป้อนเอากูป้อนเอาก็ได้กูป้อนเอาก็ได้เอากินกิน เอาโอ้เรียบร้อยแค่นี้ง่ายๆมึงอย่าไปกัดเขาอีกล่ะนี่นะครับมันกัดกันดีนักจับมาอาบน้ำด้วยกันซะเลยปึ๊บปึ๊บอุ้ยไหนเบียดอ่างถูหน้าถูตาถูหน้าถูตาถูหน้าถูตา <laughs> โอ้ยอูดไปแล้วเอาอูดไปไหนเอาอูดอยากไปใช่ไหมไปเลยไปเลยนู่นนู่นนู่นไปเล่นตรงนู่นไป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 นู่นไปนู่นไปไปไป ไปเลยไปเลยไปเลยเอาอ่างมาจากไหนเนี่ยเอาโอ้ยไปหา เอาโอ้ยไปหาเรื่องเขาเอาไปทำอะไรอูดนะโอ้ยมึงเนี่ยเลวจริงอะไรเนี่ยมึงไล่อูดออกจากบ้านเลยเหรอปะโถ อูดปะอูดกลับมากลับมากลับมาไม่ต้องไปสนใจมันโอ้โหโคตรสงสารอูดเลยสงสารอูดโดนรุ่นน้องรังแก ดูความใหญ่นะครับผมห่างกัน4 ปีกับ2 ปีนะเอามึงเข้าไปทำไมเนี่ยอ่าง โอ้ยมึงเข้าไปทำไมออกมาโอ้ยหน้าตีตูดมากเลยโอ้ยกว่าจะจับมาเลี้ยงหน้ากันได้แบบนี้นะเพื่อนๆไม่ง่ายนะแป๊บเดียวเดินแป๊บเดียววิ่งแป๊บเดียวจะกัดกันโอ้โหผมบอกเอาเบียดอ่างเอาไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้ยแยกทางกันด้วยทีนี้ <laughs> อูดกลับมาก่อนพวกมึงจะไปไหนกันเนี่ยโอ้ยแค่จะถ่ายรูปกันเฉยๆเอามานี่เอามานี่ เอาแล้วรอดูนะอีกแป๊บนึงจะมีตัวเดินเชื่อผมไหมนั่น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 กูว่าแล้ว มึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเบียดอ่างฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาจะเดินไปไหนอีกอุ้ยอูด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 ก็เดิน <laughs> เดินเก่งจริงๆพวกมึงเนี่ยโอ้ยปะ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 กลับบ้านไหมกลับบ้านไหมไปหาอูดไปหาอูดไปอย่ากัดอูดนะไปหาอูดให้มันรู้เรื่องหน่อยครับก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดบ้านให้น้องกบทั้งสองตัวนะครับแต่ตอนนี้เราทำความสะอาดให้น้องอูดก่อนละกันนะครับนี่คือบ้านของน้องอูดนะทุกคน <laughs> อูดอึด้วยดีวันนี้ <laughs> คือปกติเนี่ยผมจะเอาน้องกบมาทำความสะอาดอยู่แล้วนะครับ2 วันครั้งเนาะแต่ว่าวันนี้ได้เอาอูดกับเบียนอ่างมาทำความสะอาดก็เลยว่ะ ได้ทำความสะอาดพร้อมกันและถ่ายคลิปเลยละกันนะครับอูดกับเบียดอ่างเนี่ยไม่ค่อยมีคลิปคู่กันนะทั้งๆที่มันเป็นตัวเมียด้วยกัน เติมน้ำหน่อยนี่คือถ้วยของอูดนะครับใบเล็กนะครับโอ้รุ่นพี่ถ้วยใบเล็ก <laughs> มาทีนี้ก็ลุยของเบียดอ่างเลยละกันนะครับ ก็ที่อยู่ของเบียดอ่างเนี่ยก็ไม่ได้สกปรกนะดูสะอาดสะอ้านมากเลย <laughs> โอเค มาเติมน้ำใส่ถ้วยให้เบียดอ่างสักหน่อย เรียบร้อยนะครับผมนี่คือบ้านของเบียดอ่าง ถ้วยน้ำลงไปนะครับผมเรียบร้อยนะครับง่ายๆเลย เบียดอ่างเข้าบ้านพร้อมจะเข้าบ้านหรือยังลูกพี่วางไว้แป๊บเดียวมึงไปตั้งไกลเลยนะครับ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับผมอีกหนึ่งภารกิจนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่เกมเจ้าอู๊ดและน้อนเบียดอ่างขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ